วิ่งโจรเร็วตำรวจวิ่งโจร โอ้โห เหนื่อยยังคะ
มันไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อย
อยู่นี่เลยตาเด็ก อยู่นี่เลยนะ
<laughs> เสียงปืน หักเลย บรรยากาศตอนเช้าสายๆหน่อยนึง เศร้าข่อยเด้ข่อยหัวตะตื่น <laughs> กลางคืน
โอ้มันจะโดนหัวตาจะมาเฟี้ยงอย่างนี้
กลางคืนเขาก็นอนดึก เมื่อคืนนอนว่ามัน
นี่ไงแมว
เจ้าเมื่อคืนนอนตะเวนนี่นอนสองทุ่มเนาะ
ที่ว่าจะมามาทำสวนผักเป็นไม้อย่างนี้
เอามาทำแล้วเป็นยังไง
เอาก็ทำเป็นคอกขึ้น ทำเป็นกล่องนะฮะ จะเอาตั้งขึ้นตั้งขึ้น ของหนูจะตายอันไหนควรจะโดนเขาชั่ว
หอยหอยมันว่าหอย อันนั้นเป็นเป็นที่สำนักงาน สำนักงานขาย หนาวหนาวหนาวมามาโอ้ยนานโยนไม้ใส่ของเพื่อน เพชรยา โอ้ ตาก็เอาว่าทันนะ <laughs> ตามาดุเลยตามา ใครอย่าเอาไม้ไปโยนใส่ไม่ได้นะ
นี่ไงเห็นแล้ว เห็นไหม ถ้าเดียวเห็น
เอาไว้เอาเก็บเลยไม้ไม่ต้องไม่ต้อง
ปิ้ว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 
ปิ้ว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 
ปิ้วปิ้วเหมือนเนี่ย
ไม่ซ้ำสามันก็โลนลงมาเนาะ เป็นตะป้อยคังดิเถอะพอมึง มึงเนี่ย
ใช่ไหมฉลามื
อ ด
เราสิตาเด็ก
ไป let's go home หรือยัง Let's go กลับบ้านเลยยายไม่ได้กินกาแฟเลย พ่อถือไว้หน่อยพ่อ เดี๋ยวซ้ำผมก่อนแป๊บนึง
อย่าลงไปนะลูก
อ่าฮะ
อะไรเนี่ย มา
ไม้ไม่ต้องเอาไปบ้านเรานะ ไม้ไม่ต้องเอาไปบ้านเรานะเก็บไว้ตรงนี้เลยเก็บไว้ตรงนี้น้องเพชรมาเก็บไว้ตรงนี้เก็บไว้ตรงนี้วางไว้วางไว้
ไม่ไม่ลง
เอาวางตรงนี้วางตรงนี้ก็ได้วางลง
มาเอาไปตรงนี้
เอาไปตรงไหน
เอาไปตรงนี้เอาเอารถไปใส่
เอาไปใส่รถ จะเอาไปบ้านเราทำไม
เอาไว้ตีคนไง พูดยาก
ไปหมุน
น่าสงสาร
น่าสงสารอะไร คนพูดนี่ว่าน่าสงสาร
ไหน
เออมันแต่
ไม้สงสารไม้
ไม่น่าสงสาร
เอาหมุนไป ถีบไปหมุนอ่าหมุนไป อ่าหมุน หอดบ้านแล้ว เลยตา รถมา ก็หนาวเลยเล่นน้ำเฉยเลย ไปว่าไม้เลยบอก ไอ้ ไปวะ ชนละสิ เพชรไปไหน เพชร
แม่เดี๋ยวเอารถเครื่องเขาเก็บก่อนมันขวางทางเขา
เอา
ตอบ
ไป เอาออกทำไมลูก
มันเปียก
มันเปียกก็ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องไปเอาออก
แบบนี้
ตาขับรถ กับไอ้ล่าทำไง ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
ตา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 
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
ตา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 
อยากจะบอกว่าน้องต้อยต่ำ
ตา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 
อยากจะดำก็ดำแต่กาย
อายุข้างหลังนี่แหละ
เน่าไม่ไม่เอาเข้าไปในบ้านนะ <laughs> พี่พลอยไม่ต้องเอาเข้าไปในบ้านนะ เอาไม่ฟังยายเหรออ่ะ ฟังยายป่ะเอาโอเค โหคือเอาไว้ไว้แท้ ถอดรองเท้าด้วยอ่ะเข้าบ้านอ่ะ โอเคพอนะ น้องอยู่ไหนอ่ะ ถอดรองเท้านะคะ เอา เอาไม้มายังไงน่ะเอาออกมาข้างนอกเดี๋ยวนี้ไม้อ่ะ อ่าเอาเก็บไว้ใส่ใส่ลังกระดาษไว้เนี่ย โอเค เอาเอานี้ไปทิ้งกันทิ้งขยะด้วย ค่ะไป ไหนขยะอยู่ไหน ทิ้งเลย โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
เขาจะ
มาถึงบ้านแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวจะแตนปิดไลฟ์ก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพับผ้าก่อน สวัสดีค่ะ